นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่คอมเมนต์มานะครับทางโซเชียลของซินแสหมิง นะครับ เขาพิมพ์มาแบบนี้ นะ ลัคนาราศีพฤษภเกิดมาชีวิตมีแต่กรรม ผูกติดตัวมาด้วยกำมังค่าอาจารย์โอ้โห ต้องมาคอยดูแลช่วยเหลือคนรอบกายลูกหลานมาหาเอาน้ำตามา ฝากก็รับตลอดเพราะสงสารแต่พอดี แต่พอเขาดีขึ้น ก็เดินไป อย่างไม่ใยดีก้มหน้ารับกรรมตลอดเลยโอ้นี่คือชาวลัคนาราศีพฤษภนะ อืมนะฮะผมไม่รู้ว่าพฤษภของเขาเนี่ยเป็น พฤษภที่มีดาวอะไรยังไงอยู่บ้าง แต่ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ที่ผ่านมาจะบอกว่ามันเสียมันก็ไม่เชิงนะ แต่ก็มักจะมีปัญหาอยู่ไม่น้อยเหมือนกันแล้วก็อย่างช่วงที่ดาวพฤหัสจะเดินเข้าเนี่ยเดินเข้าวินาศเนี่ย อืม คุณใบบัว อย่าไป เอาปัญหาของชาวบ้าน มาเป็นปัญหาของตัวเองมากเกินไป นะ ชีวิตใครชีวิตมันบางอย่างมันก็ต้องรับผิดชอบเองบ้าง นะ เพราะว่า เราไปรับภาระแทนเขาไม่ไหวหรอก นะเพราะลัคนาราศีพฤษภช่วงปีสองปีสามปีที่ผ่านมานี่ก็ภาระเยอะอยู่แล้ว นะฮะ แล้วก็คุณใบบัวนะ ผมบอกคุณใบบัวแบบนี้ว่า ถ้าในปีหก หกหกปีเนี่ย คุณใบบัวใช้จ่ายของคุณใบบัวเองเรื่องการเงินการทองอ่ะไม่มีปัญหาหรอก อย่าไปออกปากรับแทนใคร อย่าไปเขาเรียกว่าไปช่วยเหลือคนอื่นคนอื่นมากนะเอ็นดูเขาระวังเอ็นเราจะขาดเข้าใจไหม แล้วก็ระวัง คือต้องบอกตรงๆอ่ะบอกว่าเดือดร้อนเพราะคนอื่นอ่ะผมก็คิดว่าน่าจะมีส่วนจริงเยอะเลยเพราะว่าอย่างปีเนี้ยดาวพฤหัสแม่งเดินวินาศเนี่ย นะฮะใครมีปัญหาอะไรมาใจดำเลยให้มันแก้ไขปัญหาของมันเอง นะฮะถ้าไปรับผิดชอบแทนเขานี่นอกจากเสียเรื่องเงินแล้วเผลอๆมิตรภาพก็ไปด้วยนะ นะ มันดีตอนที่มันขอความช่วยเหลือแล้วเราช่วยอ่ะ ถ้าเราช่วยได้ไม่เต็มที่อย่างที่มันบอก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นลูกหลานสุดท้ายแล้วมีปัญหา เพราะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ทั้งราหูทั้งพฤหัสมันอยู่เรือนวินาศอยู่ตอนนี้ ระวังมันจะมาพูดไม่จริงมาโกหกมาอะไรทั้งหลายแหล่ นะฮะเช่นจะมาขอความช่วยเหลือก็ปั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้เราเชื่อ สุดท้ายแล้วแม่งก็นำปัญหามาให้ แต่ถ้าเฉพาะทำมาหากินของคุณเอ่อที่ถามมาเนี่ยคุณอะไรไหมใบบัวเหรอผมว่าไม่มีปัญหาหรอกทำมาหากินของตัวเองนะเผลอๆจะมีรายได้ที่สองเข้ามาแบบลับๆเป็นรายได้ที่ไม่เปิดเผยมีคนอาจจะให้ช่วยทำงานแต่ไม่เปิดเผยแบบนี้ก็ได้ นี่แหละนี่แหละคุณใบบัวฉะนั้น นะคำถามที่ถามมาซินแสหมิงก็มาตอบตอบให้ช่วงเช้าๆเนี่ยนะครับพยายามปีนี้ ทำงานมีอะไรให้ทำทำไปผมว่าจะมีอาชีพที่สองเข้ามาแต่ว่าเรื่องชาวบ้านเขาญาติ น้องผัวแม่ผัวสมมุตินะพี่สะใภ้ญาติหรือใครก็แล้วแต่อย่าไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวมันนำปัญหามาให้อีกจริงๆแล้วปัญหาที่มากับดาวพฤหัส กับดาวราหูเนี่ย เป็นปัญหาที่เราไม่สามารถไปแก้ไขได้แล้วเหนื่อยเปล่า ถึงช่วยไปแล้ว ไม่ได้รับอะไรที่ดีกลับมาเผลอๆเป็นศัตรูภายหลัง นะทำงานในข้างหน้าของตัวเองที่รับผิดชอบอยู่พอแล้วแล้วผมเชื่อว่ามันจะมีรายได้พิเศษเข้ามาแต่ถ้าเกิดมีงานที่สองที่สามเข้ามาตามที่แสนหมิงบอกอย่าไปบอกใครต้องเป็นความลับเพราะว่าดาวไปอยู่ในเรือนวินาศเป็นเรื่องความลับทั้งหมดนะขอให้โชคดีครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ไลน์ Official ไอ ดี at masterming หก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  อย่าลืมนะครับ มีแอดด้วยนะครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน สวัสดีครับ